สวัสดีครับ กิตสัชิรักษณานุกุล ชื่อเล่นชื่อเจมส์ครับ เอ็ม ยี่สิบเก้า ก็เมื่อเช้าเพิ่งสอบภาคเช้าไปครับ ก็ตอนนี้พักเที่ยง ว่าจะแวะดูตลาดหน่อยครับว่าเป็นไง ตอนนี้ลบหนักเลยครับ เดี๋ยวจะรีบแก้พอร์ตครับ ก็เดี๋ยวมีสอบตอนบ่ายครับ ใช้เวลาตรงนี้คุ้มครับ หลังจากที่ผมพลาดคราวที่แล้วที่ทำให้เป็น top loser เพราะผมซื้อเกินไปจำนวนนะครับก็ในกฎเขาให้ซื้อห้ามเกินสี่หมื่น วันนั้นผมหวังทำกำไรภายในวันนะครับ ก็เห็นว่าตัวหุ้น ไอเน็ต เนี่ยครับมันทำ new high มาสองสามวันแล้ว วันนั้นผมเลยเข้าซื้อไปครับ ซื้อตอนเช้ากะขายตอนปิดตลาดครับ แต่ว่ามันลงครับ ผมก็เลยยังขายไม่ออกครับ ก็เสร็จแล้ววันอาทิตย์ครับ เข้าประชุมของบัวหลวงครับ เขาก็บอกให้ผมขายออกครับ เพราะว่ามันเกินจำนวนมันผิดกฎครับ อาทิตย์หน้ามามันห้าวันครับ ลงทั้งห้าวันเลยครับ ผมก็เลยบังคับต้องขายออกครับ ก็ขาดทุนไปเป็นหมื่นเลยครับ ก็เสียไปหลายเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ยังแก้ไม่ได้ครับ ยังติด top loser อยู่เลยครับ ก็แผนที่ผมคิดว่าจะ ปลดจาก top loser นะครับ กลับขึ้นมาเป็นอันดับดีกว่านี้หน่อย ก็ผมว่าผมจะเล่น warrant นะครับแต่ช่วงนี้ตลาดสวิงครับ ก็คงต้องเล่นทั้ง put ทั้ง call ครับ แล้วก็เดี๋ยวผมนั่งดูตอนประมาณเนี่ยครับ ประมาณช่วงกลางวันเนี่ยครับ ประมาณเที่ยงเที่ยงเดี๋ยวดู volume ที่มีการซื้อขายตอนเช้าๆเยอะครับ แล้วก็เฝ้าจับตาดูตัวนั้นครับ ค่อยดูกราฟมันแล้วเดี๋ยวเข้าซื้อตอนเย็นประมาณสี่โมงครึ่งครับ ก็ตั้งขายตอนเช้าครับสิบโมงสิบเอ็ดโมงครับ ราคามันดี แล้วก็ตลาดสวิงนี้ก็ เล่น warrant ต้องนั่งเฝ้าจอครับ เพราะว่ามันขึ้นลงน่ากลัวมาก เปอร์เซ็นต์มันหลายเท่าของตัว Common Stock ครับ ก็เนี่ยครับ มาเลือกดูผมเลือกจากการดู most active volume นะครับ ก็ดู volume ของการซื้อขายในแต่ละวันนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมเลือก นกแอร์มาให้ดูนะครับ นกแอร์เพิ่งเข้าตลาดมานี้ ก็ ผมว่าราคามันยังสูงไปนะครับ แต่ว่ามันเพิ่งมันเพิ่งเข้ามา ไอ พี โอ ไป ตอนนี้ขึ้นมา ยี่สิบแปด บาทแล้วครับ เบครับ กราฟอยู่ประมาณ sideway นะครับ เดี๋ยวผม ตีแนวนี้ก่อน เป็นแนวรับแนวต้านของ ที่ผมใช้นะครับ ก็คือถ้าหลุด ด้านบนไปนี่ก็มีแนวโน้มที่จะขึ้นอีก แต่ถ้าลงมานี่ก็ผมแนะนำว่าขายครับ แล้วก็การดู เอ็ม เอ ซี ดี ครับ เป็นราคาเฉลี่ยครับ ก็ ถ้าตรงเส้น เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ มันตัดกับเส้นสัญญาณเหมือนอย่างเงี้ยครับ มีแนวโน้มมันต่ำกว่าเส้นศูนย์นะครับ มีแนวโน้มที่จะชะลอตัวในการลงของราคาครับ แต่ถ้ามันผ่านเส้นศูนย์แล้วตัดผ่านเส้นสัญญาณด้วย ผมว่ามันมีแนวโน้มที่จะขึ้นครับ เป็นเหมือนสัญญาณซื้อให้เราเล็กๆครับ แล้วก็ดูอีกสองสามตัวเป็นตัวช่วยครับ Stochastic ก็ช่วยครับ ถ้าเกิด Stochastic เปอร์เซ็นต์ K กับเปอร์เซ็นต์ D เนี่ยครับ เปอร์เซ็นต์ K เปอร์เซ็นต์ K มันอยู่สูงกว่าเนี่ยครับ ถ้ามันผ่านบนนี้ครับ แล้วมันหักหัวลงนี่คือน่าจะเป็นสัญญาณขายได้นะครับ volume ก็สำคัญครับ ถ้ามี volume เหมือนตัว confirm เราอะครับ ว่าแบบแนวโน้มขึ้นเนี่ย มันมีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้มากขึ้น ตอนนี้ผมดูแต่กราฟนะครับ ไม่ได้ดูพื้นฐานเลย ก็เดี๋ยว เราเลือกตัวที่มี volume เนี่ยครับ ผมว่าวิธีนี้น่าจะ work อยู่ครับ วันวันก่อนครับทิปโก้วิ่ง ceiling เลยครับ เดี๋ยวเราจับตาดูกันก่อนเลยครับ วันก่อนขึ้นไปสิบเอ็ดบาทหกครับ แต่ว่าลงมาปิดสิบเอ็ดบาท เนี่ยครับ เหมือนมัน มันขึ้นได้แค่นี้จริงๆ เวลาผมดูกราฟเนี่ยครับ ผมก็จะดูว่ามันมีสัญญาณซื้อขายหรือเปล่า ก็ถ้าตัวไหนที่มันยังไม่น่าสนใจหรือยังไม่มีสัญญาณชัดเจนเราก็ข้ามไปดูตัวอื่นก่อนก็ได้ครับ เพราะมันอันตรายครับช่วงนี้มันขึ้นขึ้นลงลงแล้วการเล่น warrant นะครับเพราะว่าเล่นได้ทั้งสองขานะครับ ไม่ว่าจะ call หรือ put แต่เราต้องมาดูวันหมดอายุ มันมี time decay ครับ put put warrant ก็คือมันจะสวนกระแสกับตัวแม่นะครับ ถ้าตัวแม่ขึ้นเนี่ยครับ ราคามันจะลง มันอาจจะลงเยอะกว่าด้วย มันจะขึ้นอยู่กับ gearing และ sensitivity ของ warrant ครับ ในข้อมูลตรงนี้มีบอกหมดนะครับ แล้วก็มี time decay ครับ ตรงนี้ก็คือแต่ละวัน มันจะลดลงไป จำนวนเท่านี้ครับ แล้วก็วันหมดอายุก็คือจะซื้อขายไม่ได้แล้วครับ ก็ตอนนี้ยังเล่นได้อยู่ถ้าเป็นตัวนี้ call ก็คือไปด้วยกันนะครับ ดูจากตรงนี้ครับ เป็นตัว C กับตัว P ครับ ถ้าเป็นศูนย์หนึ่งเป็นของบัวหลวงครับ เป็น warrant ของบัวหลวง นี่เป็นชื่อชื่อตัวหุ้น ถ้าเป็น call มันก็จะไปทางเดียวกับตัวแม่เลยครับ เหมือนอย่างเนี่ยครับ ของเบครับ เบ call วันนี้ก็ขึ้นครับ เพราะว่าตัวแม่ตัวแม่ขึ้นมา รู้สึกว่าจะขึ้นเยอะกว่าด้วยใช่ เบวันนี้พุ่งเยอะมาก เปิดที่สามสิบจุดห้าครับ ปิดสามสามจุด สามสามจุดสองห้าไปแล้ว อันนี้เป็นรายวันนะเดี๋ยวดูรายชั่วโมงนี่ดูละเอียดเลยก็เลย ผมว่ามัน sideway นะครับ ถ้าเล่น warrant นี้ต้องเฝ้าเลยครับ ก็เราหาตัวที่เรามั่นใจเดี๋ยวครับ เพราะว่าถ้าจะพลิกพอร์ตแบบถ้าติดลบเยอะๆเราต้องการมันขึ้นเร็วๆนี่ต้องผมว่า warrant น่าสนใจ ผมซื้อ True warrant ไปครับสองขาเลย ขาย put ไปแล้วแล้วก็เพิ่งซื้อใหม่เมื่อเช้าเดี๋ยวดูกันครับ อันนี้ True น่าจะ ลงอยู่นะครับ put ขึ้นเลย เดี๋ยวดูกราฟให้ ที่ผมเลือก True เพราะว่าวันก่อนผมเห็นผมราคามันมันลงแบบลงผมเลยซื้อ put ไปครับ ก็ได้กำไรมานิดหน่อยครับ เสร็จแล้วเมื่อวานเปิดบวกครับ True เปิดบวก แต่ว่าก็ลงต่อครับ ลงไปเยอะเลยครับ ก็ตอนนี้ ได้กำไรจากตัว put มากกว่าครับ ตัว call ยังติดอยู่นิดหน่อยครับ เดี๋ยวจะรีบแก้กำไรครับ เอาให้ทันหลุด top loser อาทิตย์นี้ ถ้าเราดู volume นะครับ เพื่อเลือกซื้อหุ้นเนี่ย เราจะเราควรจะดูตัวที่แบบ volume มันกระโดด เหมือนแบบกระโดดเลยครับ จากแสนหนึ่งไปเป็นล้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยขึ้นสิบเท่า เราแปลว่ามันมีคนเข้ามาซื้อขายเยอะ ราคามันจะขยับเร็วขึ้นครับ เหมือนเวลาเขากิน bid offer ครับ volume มันกิน มันจะมันจะไหลๆไปเลยครับ ถ้ามี volume คนช่วยซื้อขาย โมโนราคาตอนนี้ผมว่าน่าสนใจนะครับ ถ้าถือยาวๆเลย แต่ว่ายังไม่เหมาะมาเล่นสั้นแบบ Stock Master นะครับ ก็ ถ้าเป็นพอร์ตแบบเล่น วี ไอ หรืออะไรครับผม ถ้าดูพื้นฐานแน่ๆ ผมว่าน่าสนใจนะครับ แต่ว่า ยังไม่ confirm นะ ก็ เดี๋ยวเรา ดูตัวอื่นด้วยแจ๊สตอนนี้ราคาน่าสนใจเหมือนกันครับ ถ้าต่ำกว่า แปด บาท ก็นี่นะครับ คงเป็นวิธีการที่ผมคิดว่าน่าจะเหมาะสำหรับตอนนี้ ถ้าเกิดจะรีบปรับพอร์ตนะครับ เพราะว่ามันสวิงมาก ถ้าเล่น warrant แต่มันอันตรายครับ พอร์ตจริงผมไม่แนะนำครับ มันเหมือนการพนันนะครับ ก็เราต้องรู้ว่ามันจะขึ้นมันจะลงครับ ลงทีก็ลงเยอะครับ แต่ขึ้นทีก็กำไรเลยครับ พี่ปิงสัปดาห์ก่อนครับ ซื้อ warrant ไปครับกำไรร้อยเปอร์เซ็นต์ครับวันเดียว ก็น่าสนใจครับ warrant เนี่ย ก็ผมคิดว่าถ้ามันเป็นไปได้ มันสำเร็จจริงๆ ก็เปอร์เซ็นต์น่าจะปรับบวกขึ้นมากว่านี้เยอะเลยครับ ตอนนี้ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ก็เป็น top loser อยู่ครับ ก็จะกลับขึ้นมาที่เดิมครับ จะ ขึ้นมากกว่านี้หน่อยครับทวงบัลลังก์ดีๆหน่อยครับ top loser รับไม่ได้นี่ครับ หนักไป ก็เดี๋ยวพักทานข้าวก่อนนะครับ ตลาดปิดช่วงกลางวันแล้ว เจอกันครับ ก็เดี๋ยววันนี้นัดเจอพี่คิวครับ พี่คิวที่อยู่บัญชีจุฬาใน เอส เอ็ม แล้วก็พี่พีมพี่เบนซ์น่าจะมาด้วยกัน ก็คงเดี๋ยวไปที่บัวหลวงด้วยกันครับ ไปนัดติวกัน ที่นั่นมีรอเยอะเลยครับ ประมาณห้าโมงถึงทุ่มนึงครับ ที่ตรงตึกบัวหลวงที่สีลมครับ เขาจะสอนเรื่องดูปองครับ วิธีดูพื้นฐานแบบดูปอง ก็เป็นการบ้านของอาทิตย์นี้ด้วยครับ ต้องส่งพรุ่งนี้วันศุกร์ ก็เดี๋ยวให้คุณปิ๊กน่าจะไปนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด แล้วเดี๋ยวเขาจะมาสอนให้ครับ ก็เดี๋ยวแล้วก็สอนพื้นฐานสำหรับคนที่ยังไม่รู้พื้นฐานครับ การดูหุ้น basic basic เลยครับ
ดูป้องหรือเอาเอา อาร์ โอ อี ก่อนแล้วกัน อาร์ โอ อี เนี่ยนะสูตรก็คือบอกกันไปแล้วนะครับว่าคือเอา profit margin นะ profit margin คือตรงนี้นะ profit margin ยิ่งสูงเป็นไงยิ่งดีนะครับก็คือขายของมีกำไร นะขายของมีกำไร นะครับเอามาคูณกับ asset turnover asset turnover ก็คือเซลล์หารยอดขายอ่าเซลล์หาร asset ยอดขายหารสินทรัพย์นะครับ ยิ่งได้รอบมากยิ่งดี นะยิ่งได้รอบมากยิ่งดีนะบางบริษัทนะ profit margin นะอาจจะน้อย อย่างตัวนี้ profit margin สี่ ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อาจจะไม่ค่อยดี นะ profit margin น้อยเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีคือกำไรน้อยแต่ว่า จะถูกชดเชยด้วย การหมุนรอบของสินค้าในการขายยิ่งหมุนรอบมากยิ่งมากยิ่งดี บริษัทมี asset บาทหนึ่ง ไอ้บาทหนึ่ง asset ตัวนี้เนี่ยสามารถไปสร้างเป็นยอดขายได้เท่าไหร่ นะครับยอดขายได้เท่าไหร่เนี่ยถ้ามากกว่าหนึ่งถ้าหนึ่งก็คือหนึ่งรอบ พูดง่ายอย่างครูโอ ลงทุนซื้อ ขนมมาถุงหนึ่ง ขนมถึงสมมติร้อยบาท ซื้อขนมมาร้อยบาทนะ เอาร้อยบาทเนี่ย ไปขาย นะฮะสมมติซื้อมาถุงหนึ่งทั้งปีครูโอขายได้ถุงหนึ่ง <laughs> อย่างนี้คือหนึ่งรอบ ถูกไหมฮะ ดีไหมแค่นี้รอบเดียว ไม่ดีนะแต่ว่าถ้าครูโอขายปุ๊บวันแรกขายปุ๊บโอ้โหขายหมด ไปซื้อมาอีกร้อยหนึ่งไปขายก็มาขายอีกขายก็หมดอีกหมดอีกหมดอีกอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า asset turnover asset ที่ผมว่านี่ asset นี่ไม่ใช่ไม่ใช่สินค้าอย่างเดียวนะ asset คือสินทรัพย์ทั้งโรงงานทั้งอาคารที่ดินอะไรต่างๆนานาตะกี้ที่ยกตัวอย่างเพื่อให้ง่าย อันนี้พอจะเข้าใจเรื่อง asset turnover ไหมฮะก็คือว่า คุณเอา asset เนี่ยแล้วไปสามารถ generate เป็นรายได้เนี่ยได้มากน้อยแค่ไหนนะถ้าคุณใช้ asset น้อยแต่สามารถสร้างรายได้ได้เยอะ อย่างนี้ดีไหม อ่าอย่างนี้ดีบริษัทอุตสาหกรรม แบงก์ asset มันเยอะมากมันใหญ่มันใหญ่มากอ่ะนะการจะให้ทำ turnover มันสูงสูงเนี่ยเป็นไปได้ยาก นึกออกไหม สินทรัพย์มันเยอะ เอามันทำประโยชน์ฮะแต่มันทำประโยชน์แต่ว่าคือคือ ผมสิ่งที่ผมกำลังจะบอกคือว่าบางบริษัทเนี่ยนะ คุณเจียก็ต้องไปดูว่า profit margin มันดีไหม นะถ้า profit margin ระดับสิบขึ้น นะ asset turnover น้อยก็ยังพอให้อภัยนะไอตัว asset turnover ที่มากเนี่ยนะมันจะแตกต่างกันแต่ละอุตสาหกรรม
Come on.
Come on. Come on. Come on.